คณะเกศทิพย์ร่วมกับวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรักกุ๊กกิ๊กประทับใจจากบทประพันธ์ของกรุง ญ.ฉัตรเธอผู้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงไม่เคยคิดที่จะรักใครแต่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับแฟนของรุ่นพี่ที่เธอนับถือทำให้เธอจำเป็นต้องแต่งงานหลอกๆเพื่อไม่ให้ผู้หญิงหน้าไหนเข้ามายุ่งกับแฟนของรุ่นพี่เรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังได้ในเขยเทียมสะใภ้ปลอมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มและรีรันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตีสามถึงตีสี่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้